สสเต้ทวีวงศ์คนรุ่นใหม่ครับโอ้โหวันนี้มารับใช้พี่น้องเลยปัจจุบันอายุเท่าไหร่
ตอนนี้นะครับปัจจุบันที่ถ่ายทำรายการเลยคือ 28 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็
ครับ
29 แล้วครับ
ยังหนุ่มมากแล้วฮะเราจะเห็นสสหน้าใหม่สสคนหนุ่มรุ่นใหม่นี่มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องมากขึ้นพื้นเพเป็นคนอยุธยาไหม
ใช่แล้วครับเกิดและโตที่นี่เลยนะครับก็ทั้งประถมแล้วก็มัธยมก็เรียนอยู่ที่นี่นะครับมีแค่ตอนมหาลัยเท่านั้นที่ไปเรียนธรรมศาสตร์ครับเรียนสถาปัตย์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ไปทำงานเป็นสถาปนิกอยู่1ปีนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจกลับมาอยากจะมาทำงานการเมืองครับอยากจะมาเปลี่ยนแปลงอยุธยาครับก็ได้กลับมาอยู่อยุธยาอีกครั้งแล้วก็อยู่ยาวจนขอเป็น
ครับ
ผู้แทนของทุกท่านเลย
ครับ อาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่เขตหนึ่งอยุธยานะ
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเป็นนักการเมืองไหม
ไม่เลยครับผมไม่มีใครทำงานการเมืองในครอบครัวเลย
อ๋อเหรอฮะ <laughs> เอาเหรอฮะ
นะครับคุณพ่อผมเนี่ยครับก่อนหน้านี้ทำงานธนาคารนะครับแต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะครับแต่คุณแม่ผมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นคุณหมออยู่
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ รับช่วงต่อจากคุณตานะครับหรือว่าหมออูซึ่งถ้าถามคุณพ่อคุณแม่ในอยุธยาเนี่ยก็จะรู้จักคลินิกหมออู
หมอคลินิกหมออูหลายคนจะรู้จักใช่ไหมในอยุธยานะเป็นยังไงบ้างเข้าไปทำงานในสภาสมัยแรก
ดีครับที่ตลาดหัวรอ ใช่แล้วครับ ก็แน่นอนครับยังไงตอนนี้ทำเต็มที่ทำสุดแรงนะครับในพื้นที่เนี่ยผมก็ยินดีอย่างมากที่จะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับเพื่อจะแก้ปัญหาให้
ครับ
พี่น้องชาวอยุธยาให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่มีเรื่องอะไรให้รับใช้ยินดีมากๆเลยนะครับติดต่อบอกได้ตลอดพร้อมประสานงานกับทุกฝ่ายนะครับเพื่อ เปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขปัญหาในอยุธยาแห่งนี้
ครับรับใช้พี่น้องนะครับในพื้นที่เขตหนึ่งอยุธยามาปีกว่านะฮะ
ใช่ครับ
เห็นปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมครับที่ผ่านมาสสเต้ทวีวงศ์อยากแก้ปัญหาพี่น้องอยุธยาในเรื่องอะไรบ้างตอนนี้
ครับถ้าเรื่องสำคัญมากที่สุดเลยนะครับในเมืองอยุธยาแห่งนี้นะครับ มีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การคมนาคมขนส่งนะครับการมีบริการ
ครับ
ขนส่งสาธารณะแล้วก็เรื่องที่2คือการจัดการน้ำนะครับก็เป็นปัญหาที่ติดอยู่ในใจพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับทั้งผมเองแล้วก็ทางพรรคนะครับอยากจะ
ครับ ครับ
ทำเต็มที่เพื่อคนอยุธยาครับ